Hold me close till I get up.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ kikifreetime ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับ The Sims สี่ นะคะ ในการออกแบบอพาร์ตเมนต์นะคะ ซึ่งเราจะมาออกแบบในธีมเขียวเหลืองนะคะ ธีมเขียวเหลืองไม้ ก็จะเป็นคอนโดขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าอันนี้กระทัดรัดเหมาะกับอยู่สักสองซิมนะคะ สามารถที่จะอยู่ได้ เดี๋ยวพี่กิ๊กอาจจะแชร์นะคะในเอ่อในแกลเลอรี่นะคะ แต่เป็นแชร์แบบห้องนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้ ส่วนในการออกแบบนะคะ พี่กิ๊กก็จะมาเริ่มที่ในส่วนของห้องครัวก่อนเลยนะคะ ห้องครัวเนี่ยมันจะเป็นขนาดแบบประมาณเอ่อสามบล็อกเนาะ ความ ความกว้างนะคะ ประมาณสามบล็อก แล้วก็ยาวมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะวางเป็นพวก ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นพวกเตา โต๊ะเคาน์เตอร์ ตู้เย็นนะคะ ถังขยะนะคะ แล้วก็ที่ดูดควันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพ็อปตกแต่งเนาะ แล้วก็เคาน์เตอร์ด้านบนเห็นไหมคะ พี่กิ๊กก็จะใช้ที่วางของตรงด้านบนนะคะ เอ่อ จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กเพิ่มไม้ระแนงตรงบริเวณของผนังไปด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวของผนังเนี่ยมันมีลวดลายมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ไม้ระแนงในการช่วยให้ตัวตรงนี้นะคะ มีลูกเล่นเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็เพิ่มไม้ระแนงแบบแนว เอ่อ แนวตรงนะคะ เพิ่มตรงนี้ไปอีกด้วย อ่า เครื่องดูดควันเราก็ใช้เป็นแบบนี้ก็พอนะคะ เอ่อ จะเห็นได้ว่าแบบพวกคอนโดหรือว่า อ่า ที่พื้นที่เล็กๆ หรือว่าบ้านโดยทั่วไปอะค่ะ ก็จะมีเครื่องดูดควันนะคะ เราก็เอามาเป็น prop ในการตกแต่งได้ เห็นไหม พี่กิ๊กก็จะขยับนิดนึง แล้วก็ตรงตู้เย็นเนี่ยมันค่อนข้างสูง เดี๋ยวพี่กิ๊กจะใช้ชั้น built-in นะคะ มาที่ต่างวางไว้แล้วกันเนาะ ที่นี่นะคะ ห้องครัวมันก็จะเป็นแบบพี่กิ๊กจะเลือกใช้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ตกแต่งบริเวณด้านหลังนะคะ หมายถึงตรงถัดจากตรงเคาน์เตอร์ค่ะ พี่กิ๊กจะให้มันเป็นเหมือนพวกบาร์เครื่องดื่มนะคะ เผื่อว่าเพื่อนบ้านเนี่ยเขามาปาร์ตี้สังสรรค์อะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะเอ่อหยิบจับพวกเครื่องดื่มได้นะคะ ก็คือห้องนี้ค่อนข้างที่จะครบมาก เอ่อ ประกอบไปด้วยห้องครัว ห้องนั่งเล่นนะคะ หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็โซนห้องนอนค่ะ จะเป็นเหมือนห้องสตูเนาะ เอ่อ พี่กิ๊กจะไม่ได้กั้นห้องนะคะ แล้วก็ทำเป็นพวก เอ่อ คอนกรีตนะคะ ในการกั้นพื้นที่ในแต่ละพื้นที่นั่นเอง เอ่อ พี่กิ๊กก็จะหาพ็อปของตกแต่งเนี่ยมาเพิ่มเติมในพวกชั้นวางของต่างๆนะคะ นี่เห็นไหม เอ่อ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ว่างเปล่านะคะ โซนของผนังเนี่ย พี่กิ๊กแนะนำว่าให้ติดเป็นพวกกรอบรูปหรือว่า เอ่อ ที่วาง ของแบบติดผนังอะไรเงี้ยค่ะ เอ่อ ที่มันเข้ากับธีมของ ห้องด้วยนะ สามารถที่จะทำให้ห้องเนี่ยดูไม่น่าเบื่อด้วยนะคะ อันนี้พี่กิ๊กพยายามประกบนี่ก็คือมันจะเป็น วิธีการที่เราจะปิดช่องที่เราไม่ต้องการนะคะ แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้ามันติดผนังเนี่ยมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ ต้องทุบผนังแล้วก็ใช้สูตร bb.moveobjects on นะคะ ในการวาง เพราะไม่งั้นมันจะวางของไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ที่พี่กิ๊กบอกนะคะ เป็นเอ่อบาร์เครื่องดื่มนะคะ เผื่อแบบ แขกไปใครมาก็สามารถใช้พื้นที่ได้นี้ได้นะคะ ตัวซิมมันสามารถหันทางนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าพอวางเครื่องดื่มปุ๊บเขาก็จะมาหยิบตรงด้านหลังตรงนี้เนาะ หรือว่าถ้าเกิดคนที่ดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ จะไปดัดแปลงอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถได้นะคะ พี่กิ๊กตั้งชื่อเอ่อไว้เป็นชื่อว่า Green Yellow นะคะ ตรงตัวเลย แล้วก็ตรงนี้เปิดประตูมาเนี่ยพี่กิ๊กก็จะให้มันเป็นแบบพวกชั้นวางต่างๆที่แขวนพวกกุญแจผ้าพันคอหมวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันดูแบบ เออเป็นพื้นที่ใช้สอยที่เหมาะสมนะคะ อันนี้พี่กิ๊กก็โหลดซิมมานะคะ แล้วก็ให้มันเป็นแบบอย่างไว้เนาะ ก็เลยยืนเกะกะนิดนึงนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เนี่ยพี่กิ๊กจะให้เป็นเหมือนโซฟานั่งเล่นนะคะ ทีนี้คอนโดเนี้ยมันจะมีความแตกต่างจากคอนโดอื่นๆ ตรงที่ว่าพี่กิ๊กจะเพิ่มเติมพวกพื้นระดับด้วยนะคะ ปกติพี่กิ๊กสร้างบ้านเนี่ยก็จะมีการยกพื้นอะไรบ้างเนาะ แต่ทีนี้ในพื้นที่ของคอนโดอะค่ะ สามารถที่จะยกพื้นได้เช่นเดียวกันนะคะ การยกพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่นิยมมากในโซนของประเทศญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าประเทศอื่นเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าปกติพี่กิ๊กจะเห็นแบบ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีการเล่นระดับพื้นนะคะ เพื่อมีความสูงมีความต่ำของพื้นเนี่ย พี่กิ๊กก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันนอกจากดีไซน์สวยแล้วเพื่ออะไรต่อนะคะ แต่ว่ามันทำให้ตัวบ้านเนี่ยมันเป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลย นี่ตรงนี้พี่กิ๊กก็จะเพิ่มเป็นพวกแจกันดอกไม้นะคะ ชั้นวางของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วาง สีแดงนี่เป็นมอดนะคะ เดี๋ยวพี่กิ๊กทำคลิปแจกไว้แล้วนะคะ แล้วก็สอนการใช้งานแล้วด้วยนะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะคะ ในคลิปนี้พี่กิ๊กทิ้งไว้ที่ตัว ไอ นะคะ กดตามได้เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นแบบค่อนข้างรกนิดนึง <laughs> อยากให้ดูเหมือนสมจริงนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ลองเอามาเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ อ่า จะให้มันเป็นโซฟายังไง อ่า พี่กิ๊กยกพื้นขึ้นมาเห็นไหมคะ อันเนี้ยพี่กิ๊กก็จะ ใช้โซฟานะคะ ดันเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะให้มันเป็นพื้นเนี่ย มันดูเป็นระเบียบระบบระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใช้ กดอันติเนตนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะคะ เห็นไหมมันก็จะเข้ามาครึ่งนึงแบบนี้ แต่ว่าไอโซฟานี้ก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะคะ พี่กิ๊กก็จะมาเปลี่ยนทีหลังอีกทีนึง อันนี้มันจะเป็น โซฟาแบบเป็นเบาะนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเบาะนั่งเล่นแบบปลายเตียงอย่างอย่างเงี้ย อ่ะ ตรงนี้ก็สามารถดัดแปลงได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่กิ๊กมาเปลี่ยนอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าอยากได้แบบเหมือนโซฟาแบบเรียบร้อยกว่านี้นิดนึง ติดกระจกนะคะ แล้วก็พรมเช็ดเท้าค่ะ พรม เอามาตกแต่งเนี่ย มันจะทำให้ตัวห้องเนี่ย เอ่อ ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพี่กิ๊กอาจจะขยายเพิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็จะวางพวกทีวีพวกอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เป็นแบบพวกของประดับตกแต่งนะคะ พวกต้นไม้ กระถางต้นไม้นะคะ เอามาประดับตกแต่งได้ คือถ้าเกิดในชีวิตจริงพี่กิ๊กก็แนะนำพวกต้นพลูด่างอะไรเงี้ยค่ะ ลิ้นมังกรอะไรเงี้ย พี่กิ๊ก ชอบมากเลยนะ เพราะว่าตอนกลางคืนมันจะฟอกอากาศให้ด้วยนะคะ ใครที่แบบอยากจะปลูกต้นไม้ในชีวิตจริงเนี่ยค่ะ พี่กิ๊กแนะนำเป็นพวกพลูด่างอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะทนมากนะคะ แล้วก็มันเวลามันเลื้อยลงมา มันสวยนะ เออ ก็แนะนำดูนะคะ เผื่อใครชอบ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากเห็นว่าพี่กิ๊ก พี่กิ๊กก็ยังไม่เคยรีวิวโต๊ะทำงานเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะคะ ก็ เป็นโต๊ะที่พี่กิ๊กนั่งทำคลิปนะคะ ช่วงหลังๆก็มีขยันบ้างขี้เกียจบ้างอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็พยายามไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งก็ต้องมีคลิปลงนะคะ อย่างน้อยสักหนึ่งคลิปเนาะ ตรงนี้ก็เพิ่งทำใบขับขี่เสร็จนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้มาทำคลิป พี่กิ๊กก็ เอ่อ ทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อืม โอเค ก็คร่าวๆนะคะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สำหรับตัวของอพาร์ตเมนต์นะคะ จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กเล่นสีของผนังด้วยนะ เห็นไหม ตรงนี้เดี๋ยวอาจจะมาเปลี่ยนอีกทีนึงนะคะ จากสีส้มเป็นสีเหลือง สีเขียวอะไรอย่างนี้ เอ่อ ธีมสีนี้นะคะ ก็ พี่กิ๊กเห็นว่ามันน่าสนใจดี แล้วก็ยังไม่เคยสร้างมาก่อนนะคะ ให้อารมณ์เหมือนกับ เอ่อ มะนาวนะคะ เลมอนอะไรอย่างนี้เนาะ รู้สึกนอนแล้วสบายตานอนแล้วรู้สึกแบบสายธรรมชาติมาก ก็อันธีมนี้น่าจะเป็นใครหลายๆคนอาจจะชอบนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเพิ่มพลังชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบดูรู้สึกสดชื่นสดใสอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าปกติถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆ เดี๋ยวพี่กิ๊กขออนุญาตโปรโมทนิดนึงเนาะ คลิปเก่าเนี่ยค่ะ พี่กิ๊กก็จะมีธีมแบบสไตล์แบบปารีเซียงนะคะ อ่า ปารีเซียงเนี่ยจะเป็น เอ่อ แรงบันดาลใจมาจาก Emily in Paris นะคะ คือเป็นแนวแบบแนวแบบฝรั่งยุโรปยุโรปหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็พี่กิ๊กเนี่ยจะมีสร้างเป็นโมเดิร์นสีขาวดำนะคะ โมเดิร์นสีขาวดำเนี่ยสร้างง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็สีเนี่ยสวยมากเหมาะกับพวกแบบแมนๆแบบผู้ชายผู้ชายอะไรอย่างนี้ นะคะ แล้วก็แนวแบบสีชมพูคิตตี้นะคะ ลองเข้าไปดูได้นะคะ มีตัวอย่างให้ดู อ่า เมื่อกี้จะเห็นได้ว่าพี่กิ๊กทำสูตรยกที่นอนเห็นไหม <laughs> มัวแต่ฝอยเรื่องอื่นอยู่ เอ่อ ตรงนี้มันอาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะคะ คือพี่กิ๊กก็ลองผิดลองถูกมาพอสมควรนะ พอดีว่าเห็นตัวอย่างในคลิปของฝรั่งอะค่ะ เขามีวิธีการให้ที่นอนเนี่ยมันอยู่บนพื้นยกระดับแบบนี้เหมือนเรานอนติดพื้นนะคะ อืม จริงๆมันติดพื้นได้อีกระดับหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่กิ๊กอยากยกพื้นขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว มัน ไม่รู้สิ เหมือนอารมณ์เหมือนเราไปนอนรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีการแบบที่นอนแบบยกพื้นอะไรอย่างงี้เนาะ อืม ตรงนี้นะคะ พี่กิ๊กก็จะทำเป็นเหมือน built-in นะคะ built-in พวก เอ่อ โคมไฟนะคะ แล้วก็เป็นพวกนาฬิกาปลุก แล้วก็พวกชั้นหนังสือเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ วางไว้เป็น built-in ตรงนี้เหมือนแบบโรงแรมญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ ที่จะ เน้นเฟอร์นิเจอร์แบบเรียบง่ายนะคะ แบบไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ วางแต่ของที่จำเป็นอะไรอย่างงี้ คือคนญี่ปุ่นเขาชอบนอนฟูกใช่ไหม พี่กิ๊กก็เลย เอ่อ ไปหาวิธีที่ทำให้ที่นอนมันติดพื้นนะคะ ก็ ได้มาเป็น เป็นแบบประมาณนี้ แต่จริงๆมันก็มีวิธีการที่จะทำให้มันง่ายกว่านี้นะ อืม อันนี้พี่กิ๊กลองทำดูก็ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ พอทำได้ อ่า โคมไฟก็จะใช้เป็นโคมไฟแบบนี้นะคะ เออ รู้สึกว่าแบบนี้จะมีขายพวกห้างสรรพสินค้านะคะ อย่างเช่นพวกโฮมโปรหรือว่า เออ ไทยวัสดุพี่กิ๊กไม่แน่ใจ แล้วก็พวกอีเกียค่ะ มันก็จะมีทรงประมาณนี้ น่าจะมีนะ มีขายอยู่ แล้วก็ถัดจากตรงบริเวณที่นอนเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะให้เป็นเหมือนโต๊ะเล่นคอมพิวเตอร์นะคะ แบบนั่งทำงาน นั่ง เอ่อ นั่งเล่น entertain ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะเห็นวิวมองออกไปตรงนอกตัวตึกอะไรเงี้ยค่ะ เห็นตลาด เห็นอะไรอย่างงี้เนาะ อ่า ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ เห็นไหม ตรงนี้เป็นที่นอน ตรงนี้เป็นที่ทำงาน เอ่อ ถ้าเกิดว่าสองซิมเนี่ยอาจจะต้องให้เตียงอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่กิ๊กลองวางไว้ซิมคนเดียวนะคะ ก็นอนตรงด้านข้างได้นะคะ แต่ว่าตรงริมเนี่ยมันซิมมันจะเข้าไปนอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเล่นสักสองซิมนะคะ ก็ต้องขยับมาไว้ตรงกลางเนาะ จะได้นอนด้วยกันได้ อืม อ่า ตรงนี้นะคะ เราก็ติดเป็นพวกกรอบรูปของจำเป็นนะคะ แบบตรงนี้มันธีมเขียวใช่ไหม เราก็เพิ่มสีขาว สีเขียว สีเหลืองไปนะคะ คุมโทน <laughs> คุมโทนนะคะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ใช้เนี่ยก็ใช้แบบทั่วไปนะ พี่กิ๊กไม่ได้ fix อะไรมาก อ่า ตรงนี้ก็คือจุดที่พี่กิ๊กจะเปลี่ยนนะคะ โซฟาให้มันแบบ พี่กิ๊กอยากได้เป็นในลักษณะแบบ โซฟาแบบ เข้ามุมนิดนึงนะคะ ก็รู้สึกว่าสีนี้มันใช่เลย เป็นเขียวเหลืองพอดีเลย นี่เห็นไหมมันเข้ากันพอดีเลย <laughs> เราก็จะติดพวกทีวีอะไรอย่างงี้อีกที อ่า ตอนนี้นะคะก็หา prop ที่จะวางในมุมที่มันว่างเปล่าอยู่นะคะ เราก็ต้องจินตนาการนิดนึงว่าในห้องห้องนึงเนี่ยมันควรจะมีเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นว่า เอ่อ พวกนี่พี่กิ๊กก็จะดูเป็นพวก ของเครื่องเล่นดนตรีนี่มีแอร์ปรับอากาศด้วยนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นพวกของตกแต่งใน Snowy Escape เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ค้าๆกันนะคะ พี่กิ๊กลงไว้หลายตัวเลย <laughs> อ่า อันนี้ก็จะเป็นภาคของ Living เออ ไม่ใช่ Living City City Living เนี่ยแหละ อ่า ตัวนี้ก็จะมีเป็นคีย์บอร์ดไฟฟ้าตัวนี้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลองสร้างตัวซิมเนี่ย เรามีธีมในใจนะคะ อย่างเช่นว่าเราอยากจะสร้างเป็นธีมแบบ เอ่อ เจ้าหญิงหรือ เป็นแนวแบบโมเดิร์นเข้มๆดุๆอะไรเงี้ยค่ะ วิธีการสร้างมันก็จะเร็วมากขึ้นนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าอยากสร้างให้มันเก่งหรือว่าอยากสร้างให้มันเร็วขึ้นนะคะ พี่กิ๊กก็แนะนำว่าลองเข้าไปดูรูปภาพที่ เป็นของตัวจริงนะคะ งานจริงอย่างเช่นแบบพวกแบบบ้านนะคะ หรือว่าใน Pinterest เนี่ยค่ะ พี่กิ๊กแนะนำมากๆเลยนะ เพราะว่าเออจะได้ไอเดียในการทำค่อนข้างเยอะ หรือว่าลองเข้าไปดูคลิปของชาวต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นเกี่ยวกับพวกสร้าง The Sims หรือว่าสร้างบ้านแบบจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เรานึกภาพได้ง่ายขึ้น จริงๆ ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ของพี่กิ๊กเนี่ย มัน จะเรียกว่าไงดีอะ คือพี่กิ๊ก ก็สร้างไม่เก่งตั้งแต่แรกนะคะ เราเข้าไปดูได้ <laughs> แล้วก็เวลาการสร้างบ้าน The Sims มันต้องใช้เวลาพอสมควรเลยนะ ไอตอนสร้างเนี่ยไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าตัดต่อเนี่ยใช้เวลา ของพี่กิ๊กเนี่ยใช้เวลาสร้างห้องนี้เนี่ยก็ประมาณ อืม ประมาณสักไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะ แป๊บเดียว แต่ว่าที่ช้านี่ก็จะเป็นพวกเลือกของเลือกอะไรอย่างนี้ อืม ตรงนี้ถัดมาจากห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องส้วม เอ่อ พวกถ้าเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแยกห้องกันนะคะ ห้องส้วมก็คือห้องส้วม ห้องน้ำก็คือห้องน้ำอะไรเงี้ย แต่ว่านี้พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนะคะ พี่กิ๊กก็เลยเอามาใช้ด้วยกันเนาะ นี่ก็อาจจะมีขยับปรับเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าบางมุมไม่ค่อยชอบก็เรามาแก้ไขกันอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าอยากจะเพิ่มอ่างอาบน้ำไปด้วยนะคะ เพราะว่า อ่างอาบน้ำเนี่ยคือตัวซิมมันก็แบบผ่อนคลายในเรื่องของอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ พี่กิ๊กก็เลยอยากจะเพิ่มอ่างอาบน้ำไปด้วย ส่วนที่ว่างเปล่านะคะ พี่กิ๊กก็จะเพิ่มเป็นพวกรูปภาพนะคะ นี่รูปภาพตัวนี้พี่กิ๊กก็จะใช้บ่อยมากเลยนะ มันมีอยู่ใน เอ่อเบสเกมอะค่ะ ก็คือไม่ต้องมีภาคเสริมเนาะ ตัวนี้พี่กิ๊กจะชอบใช้กรอบรูปเนี่ยบ่อย ก็ห้องน้ำเนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวตรงพื้นอาจจะ น่าจะใช้เป็นสีไม้นะคะ พื้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตรงผนังเดี๋ยวพี่กิ๊กแก้อีกทีหนึ่งอ๋อสีเขียวนี้ก็สวยดีนะเนี่ย เป็นเขียวแบบหม่นๆนะคะ เขียวแบบอมเทานิดนึง แล้วก็ติดมูลี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโป๊เกินนะคะ เดี๋ยวจะเซ็กซี่เกินไป อ่ะ ประมาณนี้พอนะคะ ไม่ต้องเยอะ ห้องอาบน้ำ แล้วก็พี่กิ๊กจะติดพวก accessory นะคะ อย่างเช่นพวก เอ่อ แปรงสีฟันนะคะ เอ่อ ขวดปั๊มครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพื้นที่เราจำกัดเนาะ เราก็วางแค่สองตัวนี้ก็พอนะคะ ทุกคลิปหลังๆพี่กิ๊กก็จะใส่ไอ้สองตัวเนี้ยบ่อย เพราะว่าดูแบบ ดูสมจริงอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดห้องน้ำใครหลายๆคนพี่กิ๊กคิดว่าน่าจะของเยอะนะคะ อย่างพี่กิ๊กเนี่ยครีมก็เยอะนะ <laughs> พวก พวกครีมอาบน้ำ พวกยาสระผมอะไรเงี้ย ก็จะค่อนข้างกินที่กว่าของใครเขาอะไรเงี้ยค่ะ อืม ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็น่าจะใช้พื้นที่เยอะอยู่ อ่า ถัดจากห้องน้ำมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแต่งตัวค่ะ โซนแบบเป็นพวก ชั้นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะ ในชีวิตจริงพี่กิ๊กคิดว่าน่าจะแบบมีใครหลายๆคนนะคะ แบบเสื้อผ้าเยอะมาก นะคะ น่าจะแบบเยอะนะ แต่ว่าพี่กิ๊กเนี่ยเป็นคนเสื้อผ้าไม่เยอะค่ะ พี่กิ๊กเป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าซ้ำๆนะคะ ไม่ค่อยซื้อก็ซื้ออยู่แต่ว่าไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะคะ ก็เลยแบบเสื้อผ้ามีเยอะก็จะเริ่มแบบอันไหนไม่ใช้ก็จะไปแจกๆเขาอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ อ่า ตอนนี้ก็ในตัวของอพาร์ตเมนต์แสนสวยเขียวเหลืองของเรานะคะ ก็จะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ตรงนี้ก็เพิ่มเติมเป็นที่นั่งเล่นนะคะ แบบว่าเผื่อตัวซิมนอนๆอยู่อยากอ่านหนังสือนั่งเล่นตรงนี้เนาะ มีแอร์ปรับอากาศตรงนี้ด้วยเห็นไหม อ่า ดูเป็นของตกแต่งดูสมจริงนะ คือแอร์ติดผนังมันดันไม่มีไง มันดันมีแอร์ตั้งพื้นมาแทน อ่ะ เราเปลี่ยนเป็นผนังสีเขียวทั้งหมดนะคะ เพราะว่าตัวเฟอร์นิเจอร์เราจะใช้เป็นธีมเหลืองแทนนะคะ จะได้ ไม่เยอะเกินเนาะ อืม เพราะว่าสีส้มอะค่ะ มันจะไปกลืนกับพื้นแทนนะคะ พี่กิ๊กก็เลยเลือกใช้เป็น เอ่อ สีเขียว ผนังสีเขียวทั้งหมดนะคะ ยกเว้นตรงที่นอนนะคะ ที่ใช้เป็นสีส้มอยู่ ให้โทนแบบอุ่นๆเขียวๆ <laughs> ดูแบบ อพาร์ตเมนต์ต้นไม้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตรงนี้พี่กิ๊กไม่รู้จะติดอะไรดีนะคะ เพราะว่าช่วยคิดกันหน่อยแล้วกัน <laughs> กรอบรูปหรืออะไรนะคะ ช้านี่เพราะว่าเลือกของนะ มันใช้เวลา ตรงนี้นะคะที่เลือกใช้เป็นผ้าม่านนะคะ เพราะว่าตัวซิมมันสามารถเดินทะลุเข้าไปได้นะคะ เราไม่ต้องกั้นห้องให้มันแออัดเนาะ เราก็ใช้ผ้าม่านในการแต่งก็ได้นะคะ ทุกคน สามารถลองเอาไปทำตามได้นะ ไม่ยากเลย เออ มันก็จะมีอะไรที่พี่กิ๊กอยากลองนะคะ อย่างเช่น ใครอยากจะดูเกี่ยวกับสร้างบ้านตุ๊กตาบ้างคะ ตอนนี้ challenge บ้านหลังเล็กยังไม่เสร็จเลยนะคะ บ้านตุ๊กตาก็อยากทำเพิ่มอีกแล้ว พี่กิ๊กทำอะไรสำเร็จบ้างไหมเนี่ยนะคะ ก็เออก็อยากจะแนะนำนะคะ ใครที่อยากจะดูแบบพวกคลิปในการ เล่นนะคะ พี่กิ๊กมีเล่นเอ่อของจูเลียแม่มดคนดังนะคะ ก็คือพี่กิ๊กจะ เล่น stream ไว้เนาะ มันอาจจะมีแบบเสียงซาบ้าง เสียงแทรกเยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองไปดูวิธีการเล่นได้นะคะ ช่วงนี้พี่กิ๊กก็กำลังคิดๆอยู่ค่ะ สำหรับแบบคนที่อยากจะเข้ามาดู stream นะคะ เพราะว่าตอนนี้อินเทอร์เน็ตพี่กิ๊กค่อนข้างช้าไง ก็เลยไม่ได้ stream ให้ทุกคนได้ชมกันนะ เพราะว่าถ้า stream มันจะค่อนข้างใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะคะ ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะ stream ดีหรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเดี่ยวๆดี <laughs> ถ้าเป็น stream ก็ไม่ต้องมานั่งตัดนะคะ หรือว่าทั้ง stream แล้วก็ตัดใหม่อีกทีหนึ่ง อืม อ่ะ ตรงนี้นะคะ พี่กิ๊กก็ทุบหน้าต่างกระจกนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมใหม่เนาะ เอ่อ ตรงนี้พี่กิ๊กจะติดเป็นพวก ทีวีนะคะ ทีวี แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะใช้ทีวีประมาณไหน อ่ะ พี่กิ๊กก็เลยเลือกใช้เป็นทีวี แบบนี้นะคะ เพราะว่าสีมันเข้ากับตัวของอพาร์ตเมนต์เป็นอย่างมากเลยนะคะ เป็นสีออกอังควาฟ้าฟ้าเขียวๆนะคะ ผสมสีเหลืองนะคะ เข้าธีม <laughs> ก็เลยเลือกใช้อันนี้แทนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่กิ๊กจะติดกระจกตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวห้องเนี่ยมันสามารถมองและสอดส่องเข้าไปได้นะคะ มองทะลุถึงกัน เอ่อ เหตุผลที่วางเพราะว่าจะได้ดูไม่แออัดเนาะ อืม เพราะว่าไม่มีอะไรจะวางเราก็สามารถใช้กระจกในการกั้นห้องได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่กิ๊กก็จะวางพวกกระถางต้นไม้ตกแต่ง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะทุกคน เอ่อ คลิปต่อไปนะคะ อยากจะชมบ้านสไตล์ไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะคะ พี่กิ๊กก็มีจด list ไว้เหมือนกันนะ แต่ว่าบางอันก็ยังไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจที่จะทำเท่าไหร่นะคะ ลองเสนอมาได้ค่ะ เผื่อตอนนั้นโหมดนั้นกำลังอยากทำแนวนี้อยู่พอดีนะคะ ก็จะได้ทำให้ทุกคนได้ชมกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมนะคะ เราต้องทำอะไรที่แปลกใหม่กันบ้างเนาะ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะออกมาได้ดีไม่เท่าที่ควรหรือว่าดีหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถือว่าได้ทำแล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่กิ๊กอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.